สวัสดีครับพี่น้องครับเป็นบริการแฟนหมอลำครับผม
เราอะ
เอาพ่ออีพ่อขี่รถมาทางหลังโอ้จำกันได้
นึกว่ามันเจ้าหนีเว้ยโมแม่น
มานะ
อันนี้ผู้ใดสันนี่อันนี้ผู้ใด
อันนี้
อันนี้ผู้ใดเนี่ย
เดี๋ยวเราไปแซมแซม
แซม ข่อยทายเป็นคนแรกได้นี่
แซม
ข่อยทายเป็นคนแรกได้นี่อันนี้ไผนี่
ครับ
ลูกสาวข่อยไผนี่สมหยังสมเขียวหวาน
สุปป๊อป
สมปอกสมปอก อีกนึงอีแหล่เด้อจักว่าอีแหล่
ไอ้น้องอะไรอะ
เนาะน้องหยัง
น้องปาย
เอ้ยเอาเจ้าผู้จักบ่แซม
หูจ๋าคือโอ้แต่มา
ครับพ่อ
แบนเราไปแต่มือแรกคุณเราเนาะไปเสด็จ
เอาผมถาม ผมสัมภาษณ์ถามตรงเสียงเป็นยังไงเอาเว้าเว้าเลยห้ามอวยห้ามย่อง
โอ้เสียงโอ้ เสียงเรานี่เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยเสียงนี้
มันเป็นยังไงอะ
แกนคูณก็ได้มนแคนก็ได้เสียงอะ
บ่แม่นว่ายางเหยียบสังสียังมวนกว่าบ่แม่นเด้
อ๋ออีหลี
ถ้าลูกสาวข่อยสมปอกได้บัดนี่
ปอกหัวใจ
สมปอกเสียงเป็นยังไงบัดนี่
โอ้ยเบิ่งโทรศัพท์จน
ใส่เอามาเบิ่ง
ตุ้ยเบิ่ง
อุ้ยของแท้ตัวนี้
เบิ่งไอ้
เจ้าอยู่บ้านไหนเจ้าอยู่บ้านไหน
บ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ให้ไปอาบน้ำน้ำเนี้ยถามบ่หลายดอกจัก200คนพอบ่
มัน วัดวงแต่
น้ำฟรี
วัดวง
หมดวงเด้
น้ำฟรีน้ำประปาฟรีเลยบ้านค่อยใช้น้ำฟรี
โอ้ย
เอา
ใกล้ๆเนี่ย
แล้วเจ้าห่วงมั้ยบ่ ที่ง่ายเฮาง่ายว่างเนี่ยตัว
เออ
โอ้ยดีใจเด้พี่น้องเพชรบูรณ์ไอ้ไส้เพชรบูรณ์
ก็ได้ยอดกฐิน1,337,375 บาท
บอกบางยานบ่
เบิ่ง
คอยถามนะพี่น้องทางเฮาเพชรบูรณ์เฮานี่ทางหล่มสักนี่เขาเจ้าจักสาวน้อยหลายบ่ เพราะว่ามันหลาย
น่าจะรู้จักหลายเพราะว่าคุยนี่ก็เป็นญาติกันเดียวเขาเอามารับมาลง
ทางโน้นไอ้โรงเรียนแท็กอยู่ขาประจำเจ้าบ่เอาไปมาจากนั้นจาก
นะครับพี่น้องเขามานอนอยู่ทางหลังนี่ครับบรรยากาศ
เขาบ่ได้เบิ้งหมอลำมันแถวลมสักนี่บ่ได้เบิ้งหมอลำมาประมาณ20กว่าปี
โอ้
บ่มีหมอลำมาลง
เอาแสดงว่านี่ เจ้าแรก
เจ้าแรกเลยแหละเจ้าแรก
อะไรอะไรก็สาวน้อยเจ้าแรกอีกแล้ว
ทุกที่มีแต่สาวน้อยนะคะ
เนาะ
เบิ้งคลิปแรกอุ๋งอิงมันเด้งมา
โอ้โหอีหลาของหญิงนั่น
คลิปแรกที่ไป
แสดงว่าเจ้าที่ตามก่อนอีหลามาอีกเห็นบ่
บอมือนั่นเลยมือ
เอา
มันเด้งมามือนั่นเลยไหม
เอาคนลุกนี่เอาพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย
ว่าเบิ้งค่อยจะมาเบิ้งเสีย
เอาบ่เนี่ยเอา
โอ้ พากันขนลุก
เอาพี่น้อง
มันเด้งมากป่ะครับ
มันเด้งมาอัตโนมัติแม่เบิ้งเลยเบิ้งท่าปฏิเดียว
เอาเบิ่งนี่โอ้ยบ่แม่
เดือดแล้วเนี่ย
ดูดิลูกของจริงนะเนี่ย
มัน
มันปวดฉี่แล้วนี่ของจริง เจ้าก็บ่คนลุกน้ำข่อยอะ
โอ้โห
เอาบ่อยฟังบ่นี่
จังไร
ปั๊บมันเด้งปั๊บอีหลาของหญิงบ่
เออ
มาเดินเท่าไหร่ต่อบ่เนี่ย
แล้วก็มาสัมภาษณ์กับแม่ฮะน่ะ
ที่เราชุดเสื้อขาวเกงดำๆมือแรกนั่น
ชุดขาวน่ะมา
ครับ
ผู้ประทับใจบ่เคยเบิ้งที่บ่เคย
เป็นเรียงเป็นเล่านะพ่อเนาะ
มันคือมา
จำเมื่อชีวิตนี่นะ
มันชีวิตมาปุ๊บเพลงนี้มามันดังเลยไหมดังมาตลอด
บ่พอฟังเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
เจ้าก็เลยติดตามทาบ่นี่
ติดตามท่านี้เลย
สะโพกขอบตาแหล่ปื้อๆนอนแน่นอนแน่นอนแน่ทีมงานขอบตาดำบนตัว
เบิ้ง
บ้านนี้เจ้า
ตัวที่หลับได้นี่ มาเช็คซาวก่อน
เจ้าเบิ่งไข่เดาเด้อ
เช็คซาวแล้วก็
จังเช็คซ่าจังรับ
มื้อเช้า
เอาเด้อให้ผมเดาเด้อ
แล้วก็มื้อเช้ากับเบิ่งใหม่อีกเบิ่ง
ผมขออนุญาตเดาเด้อขออนุญาตเดาเด้อ
ทุกคลิปน่ะ
บ่ทหารเก่าก็เป็นทหารตอนนี้ทหารบ่ทหารเก่าก็เป็นทหาร
บ่แม่น
เพิ่นบ่กล้าเปิดเผยกับสร้างพ่อ ผมเป็นคนเดาคนนั่นแหละใส่เบิ่งเจ้าโอ้พ่อคลิปอีหลาเด้งปั๊บเจ้าก็เบิ่งข่าววันนี้เห็นบ่
มันก็แม่นเบิ่ง
เจ้ารู้สึกว่าจังไดอะ
ครอบตาดุมตาดำแม่น
บอกผมถามดู สำหรับความรู้สึกของเจ้าอุ้งอิงเนี่ย
ประทับใจประทับใจเป็นคน
ประมาณไหนเอา
อูอีนี่เป็นบุญวาสนาอีหลี
เนาะบ่อาสนะน้อง
เมื่อไหร่ครับ
วาสนาน้องว่ามันพ่อบอสโจเนี่ย
แล้ว
มาพอบอด
มาเราก็นึกว่าที่บุเป็นอย่างซี่เนาะพึบเดียวแม่พึบเดียว2
ครับ
เดือน เดือนที่3สร้างบ้านเลยไหม
สุดยอดวะ
โอ้โหคนนี้อย่างฝันนั้นว่า
จากสาวหน่อยดังแล้วนะบาดนี้ให้อีหลามาต้มล้มบนเลยไหมอันนี้บริอวยวงเจ้าของมันคือมันเรื่องจริงเนาะ
สาวน้อยดังเยอะ ถ้าอัน ที่เปิดวงไม้นี่ถ้าอัน ไอ หมอลำไอดอนมายิ่งคันเอาไปยุ่มกันนี่
วันนี้ไอ้ดอนวงสองเนี่ยผู้ของแท้ตัวเราของแท้เราไม่
วงซอง
ครับเออ
ได้เอาเหรียญเนี่ย เราเจ้าวงสองคนเนี่ย
ครับแม่น
รู้สึกประทับใจ
ครับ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 
นี่ก็ญาติกันเนี่ยไอ้ลุยเนี่ย
อัน
แต่เขาเอิ้นเด่น
กับเพิ่นใส่ดวงเดือนนะเพิ่นติดตามของเราสัก FC สาวหน่อยตัวย่องเนาะไปโดนเลยเนาะหลายปีได้เจ้าผู้คนจัดเนี่ย
หลายปีแล้วเรา
กับเมียมันไปน้ำกันประจำเอาพักกันไปประจำนี่เจ้าตั้งใจมาเบิ่งนี่วะ
ไป มาเบิ้งนี่นะบ้านอยู่บ่ไกลเนี่ย ไปนี่ก็เลยโค้งหันน้อยเดี๋ยว
อืมเขาไปทางนี้บ่วะ
ไปถนนใหญ่นะ
โอ้ย
ประมาณเบิ่งกิโลแล้วก็
บ่เป็นหยังดอกเกรงใจพ่อผมนอนห่มไม้รีสอร์ทนี่แหละมันชินแล้ว
ข้างเนี้ยก็เป็นสระดีกว่าเป็นกระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบ
ขออนุญาตเพิ่นหน่อยนะเพิ่น
บ่อันเลยอีกเลยอีกเลยถนนอีกหน่อย
ใจดีนะ รีสอร์ท
บ่มันเป็นอยู่เป็นอ้อมสระไหมเป็นกระต๊อบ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 ให้นอนให้นอนให้นอน
เพิ่นสิให้นอนอยู่บ่ สิบ่ไป
อืม
แล้ว
บ้านผู้ใหญ่บ้านบ่
เรากับวันนี้ดีถ้ามันเป็นสระ
ครับ
มันเป็นกระต๊อบกระต๊อบที่ตอนนี้เขาคายไปแล้วเขา
บอก ขออนุญาตเจ้าของหน้าเพิ่นแล้วเพิ่นว่าได้สบายนอนเลยครับนอนเลยบัดว่าจะเอาคาตะไคร้ผมไม่กิน โอ้ยขอบคุณหลายๆได้ไอ้ไซเด้อขอบคุณที่แบบรู้จักเบาตุยน้ำแท่นี่ก็ดีใจเลยไหม
ครับ
ก่อนสิไปจัก300นะ
มันดีบอกคือ
พอได้คายขนม
เฮ้ย
บอกหยอกดิ
เนี่ย
รถใหญ่ดีบ่ ฝาก
อะไรก่อนเนาะ
มื้อนี้เพิ่นไปบุญตัวแม่หน่อย
เบิ่งคลิปแล้วก็มาอีกนะ
อีหลาบ่ได้ไปอีหลาบ่ได้พออีหลามาเล่นเนาะคอนเสิร์ตเนาะพอเอกก็แม่หน่อยตัวไอ้บุญเราของแท้เลยมันนะมีแต่สาวหน่อยจริงเยอะ
ครับ อืม
ไม่เจ้าจะรู้สึกว่าคนมีบุญวาสนาอันบ่ผ่านไป2 เดือน3 เดือนมีบ้านมาได้ผ่านไปอีกประมาณ7-8 เดือนเป็นก็มีรถ ก็ถือว่าดึงไทข่อยนำนะ
แต่รถนี้ก็บ่โดดเลยนะว่าประมาณ 5-6 งวดนะ
แต่ความรู้สึกเจ้าเนี่ย
เราว่าร้านถึงว่า
แต่สำหรับผมก็รู้สึกว่าดีนะดีพวกผมดี
งวดละ แสนสองแสนก็พอได้เนาะ
กับบ่ฮู้นำครับตัวนั้นเนาะ
บ่รู้เนาะ
แล้วแต่เพิ่น
บุญวาสนา
แม่น
แม่นครับ
โอ้เจ้าของแท้ตัวนี้ไปไสบัดนี้
หลอกเบิ่งคนนะ
ก็จะลืมเอาในที่หน้ามากินน้ำแน่นอนนางไทยนี่
ปลาบ่ค่อยบ่
คือ
โอ้ยจะว่าถอเกรงใจเอามาจาก3ถุง <laughs>
บ่ให้เขาทำสำเร็จมาเลย
ดีตัวครับเนี่ย
โอ้
อ๋อ
เออโอเค
มันมีซอยจูตี
อุ้ยยังไม่ได้กินข้าวกันเลยค่ะ
ต่อจูก็เฮ็ดเอาเองเนี่ยคันซื้อมาให้แล้ว
เอาก็ดีตัวล่ะ
มันบ่
ขอบพระคุณเลยอันนี้
เออโอเคเดี๋ยวที่ไปซื้อมาให้
บ่ตุยบ่เกรงใจได้เลยนี่ โอ้ยขอบคุณนายไส้เด้อ
เดี๋ยวเนาะเอาจากโลนึงเนาะ
โอ้ยมันพอจะว่ามาปนได้อยู่
เดี๋ยวพ้นเลย
ก็แล้วแต่อ้ายดอกครับแล้วแต่เท่าใดก็มาโลดดีเบิด
แล้ว โอเคเนาะ
เอาได้อีหลีได้นี่
ได้เดี๋ยวมา
อันนี้ไผนี่เอาแซมเสด็จแบน
ต่อแซม
ขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับครับ
เจ้าบอกว่ามนต์แค้นนี่ได้เล่นบ่
โอ้หมดเสียได้นะ
ซักผู้เวียงนี่บ่
ได้เสียง
บ่เป็นหยังดอกจังหน่อยดู
บ่เป็นหยังดอก
สดๆ
เสียงรู้เสียง
ให้บอกกับอ้ายโลดสาว
แล้วก็ไอ้ ต้นกระเป๋าแขนนึงเข้าไปแล้วดื้อตันนะโอ
ไอ้ตันนั่น
แม่น้เจ็บ
ย
บักดำมันบ่เขา
ทีแรก
ก็สิ
บักดำบ่
ก็นึกว่าโบเป็นอีอย่างนี้ทีแรกนะ
อดเอาแม่นครับ
เป่าแขนได้ม้วนนี่เลย
ความสามารถเป็นไงบัดนี้บอลแล้วมองทะลุบ่เจาะ
โอ้ละ เด็กน้อย
ครับ
มีทุกระบบมีได้เป็นเบิดลำแร่ลำอย่างลำก่อนไม่เป็นไปเบิด
มีบัด <laughs> ทั้งหัวหน้าก็ได้บัดนี้
ก็นึกว่าเป็นธรรมดาเนาะมาแต่เป็นได้
ครับ
อ่ะ
เบิดแทบทุกคนอ่ะ
ไหนๆกันนายไอ้ซื้อเนื้อให้เอากินขากินกือจักหน่อยดูลูกนี่หน่อยไหนๆก็พอมันพักสดๆเลย
ครับ ไอ้กิ้งขากิ้งกือ
โอ้นาคจ้า
เออ
สีกาขอสั่ง
เห็น แลหันอยู่
เป็นไง
น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป
เวลา
มันสดๆ
ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน
ได้เบิ่งในโทรศัพท์คื
ต้องเอา
ฮะ
จีว
อข่าวได้แล้ว
คักขนาด
ร
ฮะ
คือ
ว่า
ข่าวดีแท้
เออข่าวที่แท้นะ
ข่าว
เบิ่งอยู่หันตัวน้อยเนี่ยเบิ่งนี่คืออ้วบได้ปะ
ครับ
เขาพิจารณาในโทรศัพท์น่ะผู้ให้มาเห็นตัวจริงน่ะรอได้ครับอ้ายต้องบอกได้
เอ้ ย
เห็นนะก็ได้แต่เนาะก็ขอบคุณเด้อไอ้ชายเด้อ
ครับ ครับ
ค่
ครับครับข
เห็น
ะ
อบคุณหลายๆครับพ่อครับขอบคุณ
ไอ้ หยุดมาเห็นไล่ลงเห็นรถไล่มาก็เลยแวะไปกันนะวะ
ของแท้
ฟังดีค่ะ
โอ้ติดตาม
เอาไปมาใส่ข่อยนี่ไปใส่นี่เจ้าสิฮู้เบิดนั่นบ่ซื้อว่าข่อยเป็นหนีเจ้านี่
ครับ
หูแทบทุกคนอ่ะ
รีบ่ได้เลยเนี่ย
หูแทบทุกคนอ่ะเพราะว่าติดตามแทบทุกคน
อ่าละพี่น้องครับลงคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝาก
ครับ แล้วได้ก็ฝากเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อนี่เล็กๆน้อยๆกับเบิ่งนะ
ช่องไงช่องไงนี่
ครับฝาก
นะคะ FC
ฝากกดติดตาม
ครับ
ของแท้จากสาวน้อยนะค
แหน่
ติดตามอยู่ติดตาม
ะ
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งแหน่จังได๋ก็
ไปแล้วติดตามแล้วติดตามแล้ว
ครับ
คือว่าเป็นลูกในบ้าน
พ่ออย่าลืม
ถ้
กัน
ขอไปเบิ่งเจ้าของเด้อพ่อเด้อ
าอยากให้ติดตามดีกดให้เป็นสีดำเลยก็ดีไง
โอ้โห
มันจะเด้งตึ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 ้ง
เดี๋ยวสินะ
ไปเบิ่งสมปักไปเบิ่งเจ้าของ
ขึ้นมาเลย
ครับ
ส่องแซมเด้อไปเบิ่ง
Official นะคะ
เออ
เจ้าของมาเนี่ย
พ่อ
ให้กดกระดิ่งเป็นสีดำน้ำที่เด้งมาหาเขาตลอดเลยไป
ครับ
พยานหลักฐานมีเด้อเนื้อ2
เบิ้ง
โลเด้อเจ้า
เออ
เอาบ่ได้
โอเคครับ
ขอบคุณหลายๆพอนะ
เอาเดี๋ยวจะจัดมาให้เดี๋ยวจัดมาให้เนาะ
ขอบคุณคร
ครับขอับคุณครับ
บ ครับพ่อครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ไปเรียนได้เลยสาวน้อยมีปัญหาไปได้เบิดวงนี่เจ้าไปเรียนได้เบิด
ฝากพี่น้องติดตามผลงานด้วยครับเด้อพ่อเพิ่นมาเล่นน้ำครับป้าด FC ตัวยงเลยครับพี่น้องครับ
งาน
ขอบคุณและสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
รอนี่รอนี่